สวัสดีค่ะ เอ๋ดรุณพรอุประนะคะ เป็นเจ้าของร้านส้มตำเจรัตค่ะ ร้านเก่าแก่ของจังหวัดจันทบุรีค่ะ ร้านส้มตำเจรัตนะคะ สมัยที่ว่าแม่เนี่ยขายตั้งแต่สมัยรถเข็นนะคะ แล้วก็ ตอนนั้นอยู่ที่หัวแหลม แล้วก็ย้ายมาติดกับตรงที่ขายรถเข็นนะคะ ย้ายมาเปิดร้านตรงนั้นได้ประมาณ 3 ปี แล้วเราก็ย้ายมาอยู่ตรงโรงเรียนลาซาน นะคะ เป็นร้านที่เก่าแก่แล้วก็เป็นไก่ทอดกระเทียมเจ้าแรกของเมืองจันทบุรีอะค่ะ แล้วก็เอกก็ได้มาช่วยแม่ลาออกจากที่ทำงานมาช่วยแม่ขายส้มตำช่วยกันทำแม่ก็ยังทอดไก่เหมือนเดิมนะคะ ส่วนเอกก็จะเป็นคนตำเอง แล้วก็มีลูกน้องมีทีมงานครบอะค่ะ แล้วก็มี ลูกน้องช่วยกันทำงานหลายคน ส่วนแม่ก็ยังทอดไก่เหมือนเดิม แล้วก็ยังต้อนรับลูกค้าสวัสดีเหมือนเดิมอะค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ มาทานส้มตำที่จังหวัดจันทบุรีก็แวะมาหาเราได้นะคะ แม่ก็ยังต้อนรับสวัสดีทุกคนค่ะ ส่วนสูตรของที่ร้านนะคะ ก็จะใช้ความสดความสะอาด แล้วก็ความเป็นดั้งเดิมของที่ร้าน แล้วก็ของเราจะพิถีพิถันเรื่องวัตถุดิบมาก ก็คือวัตถุดิบของเราอ่ะก็คือจะใช้สดสะอาดวันต่อวันเลยค่ะ ส่วนไก่ทอดกระเทียมเนี่ยแม่เขาอ่ะก็จะทอดด้วยตัวเอง แม่ค่ะ แล้วก็ วัตถุดิบทุกอย่างเราจะสด แล้วก็เน้นความสะอาด แล้วก็อร่อยเข้มข้น แล้วเอ๋เนี่ยจะเป็นคนทำเอง ลงมือทำเองหมดเลย แล้วก็จะควบคุมรสชาติเอง ค่ะ การบริการของลูกน้องนะคะ เราเน้นความเป็นกันเอง แล้วก็อยากให้ทุกคนสัมผัสว่าเป็นบ้านหลังที่2ของลูกค้าทุกคนค่ะ แล้วก็สร้างความประทับใจให้ลูกค้าที่มาทานทุกคนนะคะ ทำเลของที่ร้านนะคะ มีที่นั่งสะดวกสบายค่ะ สามารถรองรับทัวร์กรุ๊ปทัวร์ได้200 คนขึ้นไป ที่จอดรถไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะ พร้อมมากเลยค่ะ กับทางร้านค่ะ สำหรับนักท่องเที่ยวและชาวจังหวัดจันทบุรีนะคะ ก็ขอฝากร้านส้มตำเจรัตเจ้าเก่านะคะ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะคะ ร้านส้มตำเจรัตพร้อมยินดีให้บริการค่ะ สวัสดีค่ะ